ทุกท่านนะครับ กับวันนี้ครับ วันที่ ยี่สิบ เดือน แปด ปี หกห้า วันเสาร์ สี่โมงสี่สิบสี่นาที ยี่สิบเจ็ด วินาที ผมจะเปิดล็อตใหม่ที่เรียกว่าอภิมหาอลังการงานสร้างนะครับ หมอนทองรุ่นนี้นะครับ
โปรอลังการ
โปรอลังการ โปรอลังการ หมอนทองอลังการนะครับ
ใหญ่กว่ารุ่นที่แล้ว
รุ่นนี้จะเรียกว่าใหญ่กว่ารุ่นที่แล้ว รุ่นนี้จะเรียกว่าจะใหญ่กว่ารุ่นที่แล้วนะครับ รุ่นนี้จะใหญ่กว่ารุ่นที่แล้วนะครับ ใครที่สนใจและพลาดคราวที่แล้วนะครับ มาได้เลยนะ โปรนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าคือต้นละ หนึ่งพัน บาทชูมือ ชูมือ แต่ ซื้อสองต้นแถมหนึ่งต้น
จากปกติต้นละพันห้า
อ่า
ทำโปรต้นละพันแต่ขอสองแถมหนึ่ง
อ่าผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆเนี่ยรุ่นนี้มันคือรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย บาท มันคือรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผมว่ามาจัดโปรเลยนะครับ ผมว่ามาจัดโปรเดินเข้าไป เดินเข้าไป เดินเข้าไป เดินไป เดินเข้าไป ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเอามาจัดโปรโมชั่นนะครับ สองแถมหนึ่งมันตกต้นละเจ็ดร้อยอีกมั้ง นะครับ อันนี้นะครับใช้รถเช่าหรือลงกงได้นะครับสองแถมหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าผมอยากจะได้ ใส่กล่องได้ไหมใส่กล่องบอกเลยนะครับ จะเป็นถุงเบอร์สิบสองไม่ใช่ถุงเบอร์นี้จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเตี้ยกว่านี้หน่อยหนึ่งสองแถมหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ผมบอกเลยนะ คุณจะต้องซื้อสองเซตถ้าคุณจะลงกล่องนะ คุณจะต้องซื้อสองเซตเพราะกล่องผมใส่ได้แค่สอง คุณซื้อสองเซตเท่ากับว่าผมส่งไปให้คุณสามลังสามกล่องค่าส่งนะครับสองแถมหนึ่งเนี่ยถ้าใครสั่งลงกล่องนะครับ ผมบอกเลยว่าเซตสองแถมหนึ่งเนี่ยค่าส่งห้าร้อย ต่อเซตนะครับแต่คุณผมเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะต้องซื้อสองเซตเพราะว่ามันจะต้องไปสามลังนะครับลังจะใส่ได้แค่สองต้นนะครับแต่จะเป็นถุงเบอร์สิบสองไม่ใช่ถุงเบอร์นี้นะแต่สวย สวยมากแต่ที่ผมไลฟ์อยู่ตรงนี้นะครับเป็นไม้ที่ เดินเข้าไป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 เป็นไม้ที่นี่ให้ดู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 เป็นไม้ที่ ขายอยู่ปกติอยู่พันห้า รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นเปิดที่แล้วไม่ใช่รุ่นหนึ่งแถมหนึ่งรุ่นที่แล้วรุ่นนี้เรียกว่าอลังการกว่า อลังการกว่าเยอะแข็งกว่าเยอะสมบูรณ์กว่าเยอะ โอ้โหดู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 โคนดู รุ่นนี้นะครับ ซื้อสองต้นแถมหนึ่งต้นในราคาต้นละ หนึ่งพัน บาท จ่าย สองพัน ได้สามต้น ปกติซื้อสองต้น สามพัน ปกติซื้อสองต้น สามพัน คราวนี้ซื้อสองต้น เอ้ยซื้อสามต้นได้สองแค่ สองพัน นะ โปรโมชั่นนะครับ ก็มาได้เลย อีกสิบวันเอาถึงสิ้นเดือน ถึงสิ้นเดือนโอ้โหผมพาเดินดูเนี่ยมันกลางกว้างใหญ่ลองยกให้เพื่อนสมาชิกดูหน่อยดิ โอ้ยระบบบ้ามันสมบูรณ์จริงๆนะมันแข็งจริงนะครับดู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 โคนดูดิโอ้ย นะ สุดจริงๆรุ่นนี้สุดจริงๆนะครับรุ่นนี้สุดจริงๆโปรโมชั่นนะครับอลังการหมอนทองอลังการซื้อสองแถมหนึ่งอันนี้คือไลฟ์เนี่ยนะใครมาซื้อหน้าสวนหรือใช้กรงไปรษณีย์นะครับกรงไปรษณีย์คิดค่าส่งตามระยะทางเอ้ยคิดค่าส่งตามกรงนะครับ ก็เรียกว่าก็ซื้อได้ กรงมีนะครับแต่ถ้าบอกว่าเอ้ยผมอยากใช้เยอะ เดินมาเดินมาเรื่อยๆเดินพาเพื่อนเขามาดูนะครับ ให้ดูเนี่ยเทียบกับตัวเราเนี่ยเดินเดินเดิน แต่ถ้าซื้อบอกเอ้ยผมอยากใช้มาเองหรือใช้บริการรถเช่าโอ้โหคุ้มนะดูดิ ดูดิดูดิ โอ้โหดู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 แพนกล้องสูงแพนกล้องสูงเห็นหน้าคนไหมเนี่ย ยังไม่เห็นเลยอ่ะ ท่วมหัว ชูมือให้พี่เขาดูชูมือพี่เขาดู ชูมือให้พี่เขาดูโอ้โห
สูงกว่าร้อยห้าสิบเซนค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห สองแถมหนึ่งครับ ต้นละหนึ่งพันบาทปกติต้นละพันห้าผมบอกได้เลยใครมาที่สวนผมรู้ทุกคนว่าผมขายอยู่พันห้านะครับเพราะว่านี่มันแกร่งจริงมันสมบูรณ์จริงแต่คราวนี้ผมจัดให้เอาเซตเซตหนึ่งนะ สองแถมหนึ่ง คิดต้นละพันพอ สองพันได้สามต้นปกติสองปกติสองต้นต้องจ่ายสามพันนะ โหกลางดูไปความกลาง ปกติมันมันตกเท่าไหร่เจ็ดร้อยนะเฉลี่ยเจ็ดร้อยโอ้โหคุ้มจริงๆเลย ดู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 ดิมาเดินนู้นนี่เดินนี้มาเลยมาเยอะ ยังไม่ได้ข้ามไปเลยนะเดี๋ยวเราข้ามไปทางนู้นอีกเดี๋ยวข้ามไปทางนู้นอีก โอ้ย มีนะแต่ไม่ได้มีรองรังกับคนทั้งประเทศนะมีรองรังแต่ว่าคนที่ตัดสินใจเร็วนะครับผม โอ้โหดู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 นี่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  อ่ะเดี๋ยวเราดูลงกล่องลงกล่องถุงเบอร์นี้ ใครอยากได้ลงกล่องจะเตี้ยหน่อยถุงเบอร์สิบสอง นี่ถุงเบอร์สิบสองถุงเบอร์นี้ เออใครลงกล่อง โอ้โหนี่ก็ใครมาเอาหน้าสวนก็ได้นี่ สองแถมหนึ่งแต่ต้องบอกว่าลงกล่องพัดเตี้ยกว่านี้หน่อยนะ ไม่งั้นมันเดี๋ยวมันไปไม่ได้มันหักแต่ต้องบอกว่าเลยนะครับว่าค่าใครอยากสั่งลงกล่องเนี่ย คิดค่าส่ง เซตละห้าร้อย นะครับเพราะว่าสินค้ามีน้ำหนักใช้ลังใหญ่แต่ผมบอกเลยคุณต้องสั่งผมสองเซต สี่พัน ได้หกต้นโอ้โหโคตรคุ้มเลย โคตรคุ้มเลยนะครับ แล้วก็สี่พันสองต้นนะครับอ่าแล้วก็บอกค่าส่งอีก สองเซตก็ห้าหนึ่งพันแค่นั้นเอง แต่ถ้าใครมาเองก็มาเลย เดินได้ไหมเนี่ยพี่เนี่ยรองเท้าไม่มีดอก เดินไม่ได้จริงด้วย <laughs> เดินจริงด้วยนะครับเดี๋ยวพาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมเดินก่อนหามุมเดินก่อน โอ้อยากจะ present มาก ดูดูดูเดินเดินเดินมาเดินมาเดินมาโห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  เนี่ยเนี่ยถุงเบอร์สิบสองนะครับที่เราจะสั่งลงใส่กล่องไป นี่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 แต่ต้องบอกว่าเตี้ยหน่อยนะไม่ได้สูงขนาดนี้หรอก เตี้ยหน่อยแต่ก็สูงอ่ะผมบอกเงี้ยเตี้ยหน่อยแต่ก็สูงอ่ะไหนเนี่ยที่เราลงกล่องนี่ก็ใหญ่นะ
ใหญ่ค่ะแม่
เนี่ยอย่างเงี้ยลงกล่องนะเออใครอยากสั่งลงกล่องก็อัดไปสองแถมหนึ่งแต่ต้องใช้ มันได้แค่สองต้นนะนะอ่ะกล่องนึงอ่ะ โอ้ไปเดิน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 เข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป เดินเข้าไปเดินเข้าไปโอ้โห สองแถมหนึ่งสองแถมหนึ่ง สองแถมหนึ่งโอ้โหไม้งามๆงั้นน่ะ
กิ่งก้านเยอะมาก
โอ้โหดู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 สองแถมหนึ่ง
เลยอะ
อะไรเนี่ยโอ้โห
เหนื่อยมาก
ดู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 ทรงไม่รู้จะพูดว่ายังไงเลยชูมือชูมือให้เขาเห็นว่าอยู่ตรงไหน
อยู่นี่ค่ะโอ้ย
อยู่ตรงนี้ค่ะ หนูอยู่ตรงนี้อย่างนี้ว่ะ ดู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 โอ้โหนี่
สูงมาก
ต้นละหนึ่งพันบาทครับต้นละหนึ่งพันบาทโปรโมชั่นนะปกติพันห้า ปกติพันห้าซื้อสองต้นสามพันคราวนี้ได้สามต้นจ่ายสองพันโอ้โหคุ้มสุดๆเลย มาได้เลยที่สวนครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ ถึงสิ้นเดือนเอางี้วันนี้วันที่ยี่สิบเนาะ ถึงสิ้นเดือนอีกสิบวัน แต่ไม่รู้ว่าของหมดก่อนเปล่านะผมไม่มีคำตอบให้นะครับไม่รู้ใครจะมาเหมาไปก่อน แต่คุ้มแน่นอนโอ้โหโอ้โหโอ้โหใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่สมบูรณ์สมบูรณ์มาอย่างงี้มาอย่างงี้มาอย่างงี้ มาอย่างงี้มาอย่างงี้โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะนี่นี่นี่เดินเข้าไป เดินเข้าไปนี่นี่ทะลุไปทะลุไปทะลุไป ดูฝั่งเมื่อกี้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 
ฝั่งไหนคะ
อ่ะลงไปเดินลงไปเดินดูให้พี่เขาเห็น นี่นี่มางี้มางี้นี่เดินมางี้นี่นี่เดินมางี้ นี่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 โห สองแถมหนึ่งสองแถมหนึ่ง สองต้น สองต้นสองพัน สองต้นสองพันนะครับจะใช้รถเช่าจะลงกรงไปรษณีย์เลือกเอา นะครับรถเช่าก็มีมีคิดค่าส่งนะ หรือจะมาเอาเองไม่ต้องเสียค่าส่ง มาเอาเองก็ได้ดูดิ โอ้ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ยใหญ่จริงอลังจริงผมบอกเลยนะไม้ใหญ่ work นะครับ มีคนถามว่า work ไหมไม่รู้ว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ก็ปลูกแต่ไม้โตนะแต่ทุกท่านเห็นนะครับ ดูแล้วรุ่นนี้มันสวยเข้าไปอีกอ่ะมันโอ้โหมันอลังอ่ะ สามปีอะเต็มที่สามปีเต็มที่เลี้ยงดีๆสามปีเต็มที่เอาลูกละรุ่นนี้ โอ้โหใบกลางไปจริงๆเลยนะ สนใจก็มาได้เลยนะที่แอด kingpandurian นะ เราอยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัด จันทบุรีจังหวัดจันทร์โอ้โหดูดูดูใบ พุ่มพุ่มเต็มที่พุ่มมาเต็มพุ่มมาเต็ม โอ้ยไม่รู้จะเดินตรงไหนเลยไม่เห็นคนเลยเนี่ย อ่ะ ดูดูดู ดูดูโห นี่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 โอ้โห สมบูรณ์นะนี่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 กี่โมงนะสี่โมงโอ้โหดูใบยางกลางอย่างนี้ดูใบยางกลางอย่างนี้โอ้โหไม่ยอมหลับยอมนอนเลยทุเรียน นะ จะแข็งแรงไปไหนเนี่ย อ่ะแบบนี้ครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ใครที่สนใจ ใครที่สนใจนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่า นี่คือโปรโมชั่น นี่คือโปรโมชั่นหมอนทอง สองแถมหนึ่งต้นละ หนึ่งพัน บาทปกติต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย ปกติต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย แต่คราวนี้คือซื้อสองแถมหนึ่งด้วยนะ จ่ายแค่ สองพัน มาขนได้เลยใครสนใจมาขนได้เลยผมมีเท่าที่เห็นนะครับหรือถ้าคุณบอกว่าอยากจะลงกล่องผมจะผมจะส่งเบอร์สิบสองนะไม่ใช่เบอร์นี้นะถุงอ่ะถุงเบอร์สิบสองที่ดูเมื่อกี้นะครับแล้วก็ย่อมมานิดนึง และคิดเซตค่าส่งเซตละห้าร้อยแต่คุณต้องซื้อผมสองเซต เพราะหนึ่งเซตผมส่งต้นแถมให้คุณไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งเซตผมส่งต้นแถมให้คุณไม่ได้กล่องมันใส่ได้แค่สองต้นเพราะฉะนั้นคุณจะต้องซื้อสองเซต เพราะฉะนั้นผมจะส่งไปสามกล่องเพราะว่ากล่องหนึ่งจะเป็นกล่องต้นแถมโดยเฉพาะเลยนะครับ โอ้โหดูใบดูใบดูใบ โอ้โหดูใบสมบูรณ์ขยาวขยายเพื่อนเฮ้ย แข็งแรงอ่ะสนใจว่าเชียร์หน่อยสิว่าเป็นไง
สนใจมาซื้อได้คุ้มแน่นอนค่ะนี่ความสูงสูงมากแข็งแรงมากแน่นอนค่ะเนี่ยอุ้ย
สูงมาก แข็งแรงมาก โอ้ยหนักหนัก
แก่งหางแมวค่ะจันทบุรี
แก่งหางแมว จันทบุรี
ใช่แล้วนี่สวนลุงหมูป้าตุ้ย
แล้วไงต่อ
ค่ะ
หมูตุ้ย
ซอยสมประสงค์ค่ะ
ซอยสมประสงค์
มาได้เลยค่ะนี่สิบวันเท่านั้นนะคะ หมดก่อนแน่เลย
สิ้นเดือนอ่ะ
ใช่หมดก่อนแน่เลยบอส
ปกติก็จะหมดก่อนเป็นประจำอยู่แล้วนะ
รีบมาเลยค่ะ
ครับผม
ซื้อได้เลย
อ่าโอเค สนใจ add LINE มาที่แอด kingpandurian นะครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์แอดมินผมเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ให้แต่ถ้าใคร ใครคิดว่าคุณอยากได้คุณต้องรีบมาแหละไม้ เรียกว่าหัวไม้ หัวไม้ ปกติต้นละพันห้านะครับคุณหาไม้ไซส์นี้ข้างนอกไม่ได้แล้วแน่นอนนะครับในประเทศไทยนี้ที่เรียกว่าใบกลางๆโหดๆอย่างนี้ แต่คุณซื้อในราคาต้นละ หนึ่งพัน บาท เซ็ตโปรนะสองแถมหนึ่งจ่าย สองพัน ได้สามต้น โคตรคุ้มเลย กับเราครับลุงหมูต้นไม้จังหวัดจันทบุรีแก่งหางแมวขอสโลแกนหน่อย
ขอโทษนะ ที่ทำให้คุณรวยขึ้นค่ะ ครับ
สวัสดีครับ